เธอได้ค้นพบความร่ำรวยของกฎแห่งความรัก ผมได้รู้จักกับมาร์กาเร็ต อาร์ แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภูมิแพ้มาเป็นเวลาหลายปี เมื่อไม่นานมานี้ เธอได้บอกผมถึงเรื่องคนไข้คนหนึ่งของเธอ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่หลีกเลี่ยงไม่ยอมจ่ายค่ารักษาให้เธอมาเป็นเวลาหลายเดือน ตอนนี้จำนวนเงินนั้นได้พุ่งขึ้นไปสูงถึงหลายพันดอลลาร์ มาร์กาเร็ตพูดว่า เธอกำลังประสบความยุ่งยาก ฉันก็อาจจะตัดสินใจที่จะปล่อยมันไป ก็เพียงแค่ตัดออกไปจากบัญชี แต่ฉันรู้ว่าเธอประสบความสำเร็จอย่างมากในหน้าที่การงาน และเธอก็ยังมีทรัพย์สินของครอบครัวอยู่อย่างเป็นหลักเป็นฐานอย่างมาก เธออาจจะใช้เงินไปกับการทานอาหารนอกบ้านทุกๆเดือน ในจำนวนที่มากกว่าเงินที่เธอติดหนี้ฉันอยู่ซะอีก ผมได้ถามว่า แล้วคุณได้พูดกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ มาร์กาเร็ตตอบว่า โอ้ พูดค่ะ แล้วฉันยังทำตัวดีต่อเธอในเรื่องนี้อีกด้วย คุณรู้ไหมว่าฉันพูดว่า ฉันกำลังสงสัยว่าคุณอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่า แต่มันใช้ไม่ได้ผล เธอออกอารมณ์ฉุนเฉียวมากใส่ฉันและพูดว่าค่าบริการของฉันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การรักษาไม่ได้ผล และอื่นๆอีกมากมาย ฉันรับฟังอยู่อีกครู่หนึ่งจากนั้นก็ขอบคุณเธอสำหรับการแบ่งปันความรู้สึกของเธอ แล้วฉันก็วางหู ผมได้แสดงความเห็นอย่างเห็นใจว่า นั่นต้องเป็นเรื่องที่เสียอารมณ์มากจริงๆ มาร์กาเร็ตตอบอย่างใช้ความคิดว่าไม่เชิงหรอกค่ะ ฉันได้ตระหนักว่าสิ่งใดก็ตามที่เธอกำลังยุ่งด้วย ไม่ได้มีส่วนหรือมีสิ่งใดที่เกี่ยวกับฉันเลย เป็นเวลาชั่วขณะหนึ่งที่ฉันคิดจะมอบหนี้ของเธอให้กับบริษัทติดตามหนี้ และวางมือจากเรื่องนี้โดยสิ้นเชิง แต่ฉันรู้ว่าสิ่งนี้จะหมายถึงการเสียเพื่อนไป ดังนั้นเพื่อเป็นการแทนที่ ฉันก็ได้ส่งต่อมันไปยังกฎแห่งความรัก ในระหว่างช่วงเวลาของการทำสมาธิในตอนเช้าและตอนเย็นของฉัน ฉันได้กล่าวยืนยันว่าโดโรธีเป็นคนซื่อสัตย์ เต็มไปด้วยความรัก มีจิตใจดีและอยู่ในความสงบ และยืนยันว่าความรักและความสอดประสานของพระเจ้ากำลังทำให้ตัวตนทั้งหมดของเธอนั้นเต็มเปี่ยม ฉันนึกเห็นภาพเธอกำลังยืนอยู่ข้างหน้าฉัน กำลังยื่นเช็คมาให้ฉัน และกำลังขอบคุณฉันสำหรับความช่วยเหลือของฉัน ผมถามว่าแล้วคุณได้รับผลลัพธ์ที่คุณได้หวังเอาไว้หรือไม่ มาร์กาเร็ตยิ้มและพูดว่าฉันได้รับแน่นอนค่ะ 2-3 วันหลังจากที่ฉันได้เริ่มกระบวนการนี้ โดโรธีได้มาปรากฏตัวที่ห้องทำงานของฉัน เธอได้กล่าวขอโทษสำหรับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดของเธอ จ่ายเงินให้ฉันทั้งหมด และบอกฉันว่าเธอกำลังได้เงินสนับสนุนอย่างเอื้อเฟื้ออย่างมากกับมูลนิธิที่ฉันมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ที่ทำการวิจัยโรคภูมิแพ้ และไม่เพียงเท่านั้น เธอยังได้พาฉันไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ภัตตาคารที่หรูหรามาก และหยิบเช็คขึ้นมา คุณจะต้องรู้จักกับโดโรธีเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันน่าทึ่งขนาดไหน มาร์กาเร็ตเพิ่งจะทำการพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ของเธอเอง ในเรื่องความร่ำรวยของกฎแห่งความรัก จงสังเกตว่าเธอไม่ได้แก้เผ็ดหรือวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของเธอในวิถีทางใดเลย เธอเพียงแค่ล้อมรอบตัวเพื่อนด้วยความรักและสันติภาพของพระเจ้า และการกระทำที่ถูกต้องจากเบื้องบนก็ได้เกิดขึ้น